สวัสดียามเช้านะครับ วันที่ 29 มีนา เดี๋ยวคนที่ผ่านรอบ 2 เดี๋ยวให้ดูคลิปพี่สักหน่อยเนาะนะครับ หลายคนก็คงจะสแกน QR code ตัวนี้แล้วใช่ไหม นะครับ เป็นของกรมน่าจะเป็นของกรม เสมียนตรานะครับ อ พอสอบผ่านพอมีชื่อรอบแรกแล้วใช่ไหมครับ ก็คือให้เรามา ถ้าจะเข้าลิงก์ก็เข้าลิงก์ Google Form นะครับ ตามรายละเอียดตามภาพฉายนะ ให้แล้วเสร็จภายในเมื่อวาน นะครับ หลายคนก็คงจะเข้าไปแล้วเนาะ นะครับ พอดีพี่ติดภารกิจเมื่อวานสอนแล้วก็เลยทำคลิปช้านะครับ เราก็ใส่นะครับชื่อยศสกุลนะ เบอร์โทรติดต่อใช่ไหมหมายเลขประจำตัวสอบ กลุ่มที่สอบลำดับตำแหน่งที่สมัครสอบ ชื่อปริญญานะครับ สาขาที่สำเร็จ แล้วก็ปีการศึกษาที่สำเร็จนะครับ แล้วก็ให้อัปโหลดนะ กรณีสำเร็จแล้วแต่ยังไม่ได้รับใบปริญญาบัตรเนี่ยให้อัปโหลดหนังสืออนุมัตินะครับ หนังสือรับรองนะครับ แล้วก็ระเบียนแสดงผลการศึกษาหรือว่า transcript นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ JPEG นะ กรณีที่คุณวุฒิไม่ตรงเนี่ยนะครับ ให้แนบผลการเทียบคุณวุฒิจากกพนะครับ ว่ามีรายวิชาตรงไหมนะครับ ไม่น้อยกว่า 30 หน่วยกิตนะครับ อันนี้เฉพาะกลุ่มที่1ถึง8นะครับ แล้วก็ลำดับที่ 931ถึง938 ผู้สมัครที่ สอบผ่านภาควิชาการรอบแรกจะต้องยื่นนะครับ เอกสารประกอบสมัครสอบฉบับจริง พร้อมสำเนาจริงและพร้อมสำเนานะครับ รับรองสำเนาด้วยตนเองนะ โดยเตรียมหลักฐานให้ครบนะครับดังรายการหลักฐานที่แนบข้อมูลข้างท้ายนะ ในวันที่ 30 31 นะครับ เดี๋ยวจะมีตารางในการแบ่งว่ากลุ่มไหนต้องไปแนบวันไหนนะครับพรุ่งนี้นะ ตัวนี้ครับพรุ่งนี้นะครับก็จะกลุ่ม 1 ถึงกลุ่ม 8 แล้วก็กลุ่ม 9 นะครับ ส่วนกลุ่ม 10เนี่ยก็จะเป็น วันที่ 31 นะครับ เป็นมะรืนนะ แต่พรุ่งนี้ก็เป็นกลุ่ม 1 ถึงกลุ่ม 9 นะครับ เขาบอกว่าอันหนึ่งผู้สมัครสอบที่ได้รับการตรวจเอกสารประกอบการสมัครแล้ว จะต้องรับหนังสือส่งตัวเพื่อตรวจ สอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ และหนังสือยินยอมในการตรวจข้อมูลบุคคลนะครับ ก็เหมือนของน้องใน10นะครับ ก็ต้อง เซ็นเอกสารยินยอมการให้ตรวจประวัตินะครับ หากพบปัญหาก็ ติดต่อกองควบคุมคุณวุฒินะครับ ตามวันและเวลาราชการนะเบอร์โทรก็ รายละเอียดตามภาพฉายนะครับ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นสักครู่นะครับ ต่อนะครับ อันนี้ก็ให้ถ้ามีใครมีข้อสงสัยก็โทรไป สอบถามกองควบคุมคุณวุฒินะครับ อันนี้จะเป็นหลักฐาน ผู้ผ่านการสอบภาควิชาการนะครับ ก็จะใส่ชื่อนะแล้วก็ผู้สมัครสอบเกิด31ถึง44นะครับสำเนาบัตรประจำตัวสอบ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีสำเนาทะเบียนบ้านบิดา สำเนาใบเปลี่ยนชื่อบิดาถ้ามีสำเนาทะเบียนบ้านมารดานะครับ หลักฐานทางทหารสด8สด9นะ อันนี้เราน่าจะ รู้เนาะนะครับ ถ้าสังกัดทบ แต่ว่าของทบ ตัวนี้เป็นพลเรือนอยู่อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ นะฮะประทวนลูกจ้างเฉพาะกลุ่ม9มาดูนะครับบุคคลหญิงที่สำเร็จการศึกษาชั้นรด.ชั้นปีที่3ขึ้นไปนะครับก็จะมีสำเนาแสดงวิทยาฐานะ3 4 5นะครับอสทพที่มีระยะปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า1ปีนะครับก็สั่งใช้คำสั่งบรรจุนะครับ วุฒิการศึกษาเนี่ยครับให้สำเร็จก่อน14 กุมภานะครับ สำเนาปริญญาบัตรหรือหนังสือรับรองคุณวุฒิที่สถานศึกษาออกให้ระบุสาขาให้การศึกษาที่สำเร็จ วันที่ได้รับอนุมัตินะครับจากสภา นะก็ยังไงก็ให้ก่อนวันที่14 กุมภานะครับ แล้วก็ transcript <coughs> บวส คุณวุฒิไม่ตรงตามประกาศก็ให้หลักฐานรับรองจากกพ.นะครับไม่น้อยกว่า30หน่วยกิตนะ ถ้าเทียบแล้วนะครับ อันนี้ก็ใครจะ เฉพาะกรณีคุณวุฒิชื่อไม่ตรงนะครับก็ให้ลองติ๊กดูนะเพราะว่าจะใช้อันไหนนะครับ ข้าพเจ้าตรวจสอบหลักฐาน ส่วนมากก็จะไม่ครบแหละนะครับแต่ว่าถ้าครบก็ติ๊กถูก แล้วก็ลงชื่อนะครับ ส่วนอันนี้เป็นทหารอาสานะก็ให้ใส่คล้ายๆกันนะครับรายละเอียดอยู่ใน PDF ที่พี่ได้ทิ้งไว้ท้ายคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องเตรียมเอกสารนะ วันนี้ก็ต้องเตรียมแล้วนะครับ ของเราไทม์ไลน์มันก็จะเป็นวันที่18นี่ test ตรวจโรคนะครับ ตรวจโรคที่พระมงกุฎนะถ้าจำไม่ผิดได้ไหมอ๋อพระมงกุฎนะครับ ไปนู่นเนี่ย 6:30 นนะครับไปรายงานตัวอย่าไปเกิน 8 โมงนะครับ แล้วก็จะเริ่มตรวจนะ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนั่นแหละนะครับ ทีนี้ค่าชำระค่าตรวจโรค 1,700 นะอันนี้ตอนนั้นก็ต้องเสียเหมือนกันพี่ก็ต้องเสียนะครับ 1,700นะครับแล้วก็พวก บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เอารูปถ่าย1นิ้ว2รูปมาด้วยนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน1ฉบับนะรับรองสำเนาด้วยตนเองนะครับ การแต่งกายชุดกีฬานะครับเสื้อยืดคอปกกางเกงวอร์มขายาว รองเท้าผ้าใบสวมเสื้อหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับหรือหน้ากากผ้า จะยุดชื่อก็มีความเห็นของแพทย์ ถือว่าเป็นเด็ดขาดนะครับ ไม่รับคือ ให้ตรวจจากของพระมงกุฎอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปตรวจจากที่อื่นไม่ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์มายันนะครับ ขอให้งดทานยาแก้ไข้นะพวกนี้นะครับ แล้วก็ผู้สมัครจะต้องเอาผู้ปกครองมาด้วยนะหรือคนในครอบครัวมาด้วย1ท่าน นะครับเพื่อเซ็น ชื่อรับรองการตรวจซ้ำนะครับ จากสารเสพติดจำนวน 1,700 นี่ลองอ่านรายละเอียดดูอีกรอบหนึ่งเนาะ บัตรประจำตัวสอบนะครับบัตรประชาชนตัวจริง ทีนี้ช่วงจิตเวชจะตรวจช่วงบ่ายนะครับจะตรวจช่วงบ่าย ก็พระมงกุฎเหมือนกันนะครับการแต่งกายก็ชุดสุภาพ นะครับจริงๆอ่ะเราถ้าเราวันที่18อ่ะเราตรวจร่างกายแล้วเราก็ ถ้าอาจจะแยกเป็นกลุ่มเนาะแต่ว่าถ้าก็คือใส่ชุดพละนั่นแหละครับมาชุดสุภาพ เนื่องจากอากาศเย็นใส่เสื้อกันหนาวได้นะครับยังเนื่องจากอากาศเย็นอ๋ออันนี้มันจะเป็น ทำโจทย์นะครับจิตพิสัยเนี่ย นะครับก็เลย อาจจะต้องใส่เสื้อผ้าที่เพราะว่าในนั้นหนาวจริงพี่ไปสอบแล้วหนาวมาก นะครับผู้รับการสัมภาษณ์วันที่19จะสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ก็ชุดสุภาพรองเท้าหุ้มส้นนะครับข้าราชการก็แต่งกายตามเหล่าทัพชุดปกติ ผู้เข้าสอบสวมหน้ากากอนามัยสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อในแบบสัมภาษณ์นะครับ ก็คือเขาจะสัมภาษณ์ไม่เกิน10นาทีนะครับสัมภาษณ์8นาทีแล้วก็งานธุรการประมาณ2นาที เช็คชื่อนู่นนี่นั่นนะก็ประมาณ2นาทีนะครับ กรรมการก็จะให้ผู้เข้าสอบร้องเพลงชาติสรรเสริญพระบารมีแล้วก็บ้านเกิดเมืองนอน นะครับ กรรมการจับสลากถามคำถามจากชุดความรู้หัวข้อละ1ข้อรวม4ข้อนะครับ เลือกภาพที่ชอบอะไรเงี้ยนะครับทัศนคติต่อภาพก็น่าจะเป็น แนว royalty นะครับแนวความจงรักภักดีนะ เอกสารหลักฐานนะครับบัตรประจำตัวสอบแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ตัวนี้ทดสอบร่างกายนะครับถ้าใครยังไม่รู้เกณฑ์ก็ไปดูคลิปย้อนหลังพี่ได้เดี๋ยวพี่จะ รีรันอีกรอบนึงนะครับ ก็ไป ถึงสนามกรมยุทธเนาะแต่ก่อนนี้สอบที่สนาม สโมสรกองทัพบกอันนี้ไปสอบที่กรมยุทธแล้วนะครับโรงเรียนเส การชุดกีฬานะครับ ก็จะมีดันพื้นไม่จำกัดเวลา นะครับดันพื้นไม่จำกัดเวลาลุกนั่งใน2นาทีแล้วก็วิ่ง800เมตรนะครับแค่นั้นไม่มีว่ายน้ำนะครับ โอเคเนาะก็จะมีหนังสือยินยอมทดสอบร่างกายนะครับ ลุกนั่งยินยอมไหมวิ่งยินยอมไหมนะครับ ก็ลองอ่านรายละเอียดดูเนาะ นะครับ อันนี้สอบเชิงลึกนะครับ สอบเชิงลึกเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปหน้านะครับอันนี้มัน 10 นาทีละ โอเคครับ ไปสอบที่จปรนะ แต่ก่อนนี้ก็สอบที่ยศเลย อันนี้ไปสอบที่โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ จะได้ไปเที่ยวด้วยนะครับ โอเคครับ